ร้านKawip Shopมีบริการ map ต่างๆ อันนี้เช่นไอเมะเวนกา Blox Fruits ID ไก่ตัน หรือว่าเป็นแบบตกปลาเบ็ดตึงๆ หรือว่าจะมีพวก item ในเกมเช่นหิน enchant ก็มีเช่นกันนะครับผมก็เอาไปซื้อกันได้นะฮะแล้วก็มีบริการรับเติม Robux ด้วยนะครับผมเป็น ID Pass นะครับปลอดภัย 100%แล้วก็มีบริการรับกด game pass ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อ item เนี่ยก็อย่าลืมทักเพจไปด้วยละกันนะครับผมนะส่งเร็วทันใจแน่นอนเลยครับลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ โยสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็จะมารีวิวดาบ Shadow นะในสุดผมก็ได้มาแล้วนะผมนะตีทั้งวันเลยนะ <laughs> รู้จักตังค์ที่ขึ้นมาล้านกว่าก็ได้รู้แล้วว่าฟาร์มตรงนี้แบบทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ตีบอสทั้งวันทั้งคืนนะคือโอกาส 15% สำหรับคุณหรือแบบ 0.1 นะตีคนเดียวเป็นปีเลยนะ <laughs> แม่ง drop โคตรจ้า 15% ในโอกาส drop ไม่เป็นเพราะอะไรนะเกมแม่งแบบ เกมแม่งเกรียนกูนะอ่ะก็ก่อนที่จะปาดู Shadow ก็มาสอนวิธีทำก่อนแล้วกันนะครับวิธีการทำ Shadow เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับให้มาที่เกาะอีเวนต์เกาะนี้นะครับผมนี่ครับเกาะอีเวนต์นะเราจะเกิดเกาะแรกตรงนู้นนะครับก็แค่หันหลังมาแล้วก็มาเกาะนี้นะซึ่งตอนแรกเนี่ยทุกคนยังไม่สามารถเสกบอสได้เพราะว่าต้องทำ quest ก่อนซึ่ง quest เนี่ยมันจะมีเรา2 quest ก็คือ quest ตีตัว Shadow ปกตินะครับก็นี่เลยนะครับนี่ Shadow ปกติกับ Shadow Go ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะ quest แรกเนี่ยมันจะให้เราฆ่าตัวธรรมดาตรงนี้ก่อนนะครับ100ตัวแล้วก็ฆ่าตัวนี้อีก100ตัวมันเป็น quest ที่2นะครับ quest ที่2เนี่ยมันจะเราฆ่าตัวนี้100ตัวเหมือนกันนะก็ทั้งหมด2 quest นะครับผม ก็ตีครบนะหลังจากเราตีครบเนี่ยเราก็สามารถเสกบอส Shadow ได้เลยนะครับผมก็คือเอา orb มาเสกนะครับก็ orb เนี่ยก็สามารถหาจากตัวข้างล่างเมื่อกี้แหละนะครับนี่ผมเก็บไว้ตึมเลยนะ <laughs> เก็บไว้ตึมเลยนะครับผมโอเคก็เอา orb มาเสกได้เลยนะอ่ะหลังจากที่เราเสกปุ๊บเนี่ยนะครับผมบอสก็จะเกิดตรงนี้เราก็ตีไปโอกาสออก 55% นะแต่ว่าสำหรับผมไม่ออกโคตรยากกว่าจะได้มานะครับผม <laughs> ต่อไปต้องทำไอ้นี้ต่อเลยนะโทโรลุกินะแต่ว่ายังไม่ได้ทำเลยนะอ่ะโอเคมาเรามาดูก่อนแล้วว่าเป็นยังไงนะความแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นโมเดลดาบนะครับผมทั่วไปไม่มีอะไรนะครับ อ่ะตีธรรมดา ก็ถือว่ารุนแรงนะครับ skill Z ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมอัพตันแล้วนะ800นะครับ โอเคต่อไปเรามาดู skill X มั่ง skill X นี่ครับเป็นการปล่อยคลื่นไป เป็นแบบคลื่นใหญ่อันแรกคลื่นเล็กประมาณนี้ อันที่สองคลื่นใหญ่ต่อไปครับ skill 3 Atomic นี่เลย skill ฟาร์มโคตรดีและแรงมากอันนี้โคตรแรงดิ เนี่ย ทีเดียวมอนตายหมดเลยนะ โอ้แรงจริงนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับดาบ atomic นะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมก็คือระบบ dungeon นั่นเองครับ dungeon เนี่ยเป็นยังไงก็ dungeon เนี่ยมันจะเกิดทุกประมาณเห็นเขาบอกว่าประมาณ15นาทีไม่ก็ครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณ15นาทีนะ ผมก็รอไม่ค่อยนานเท่าไหร่ประมาณ15นาทีก็เกิดแล้วแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหนนะตรงนี้ก็มีโอกาสเกิดนะคนดู ตรงเกาะแรกก็มีโอกาสเกิดนะครับ ตรงนั้นก็มีโอกาสเกิดนะคือมันเกิดได้แบบหลายจุดเลยนะคนดู ถ้าเกิดแล้วเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างแบบนี้ผมขึ้นภาพให้นะครับแล้วเราก็ไปกดนะพอเรากดเนี่ยนะด้านขวามือเนี่ยจะมีพวกของนะครับผมให้เราดูว่า drop อะไรมั่งนะครับผมประมาณนี้ซึ่งของพวกนี้เนี่ยจะเอาไปทำอะไรเอาไปทำโทโดนะซึ่งโทโดเนี่ยนะครับทำตรงนี้เลยนะครับต้องไปไหนนะ <laughs> ไปไหนเนี่ยโทโดนะครับก็ทำจากนี้เลยนะครับผม เอาของมานะครับ เนี่ยเอาของมา เอาของจาก dungeon มานะแล้วก็พวกตังนะแล้วก็แลกกันเลยนะเป็นการปลดล็อกอาชีพปลดล็อกไอเนี่ย มันเป็นปลดล็อกพลังนี่ แบบเรียกว่าอะไรอะปลดล็อกพลังสองอันนี้ก่อนที่จะไปทำโทโดรกินะครับเนี่ยต้องปลดล็อกก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ นี่เลย นี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม หลังจากเราปลดล็อกครบแล้วเนี่ยก็สามารถมาทำได้เลยนะครับ นี่เลยเห็นไหมไม่เขียนว่าต้องปลดล็อก2 quest ก่อนนะแล้วก็ตัง900,000นะครับประมาณนี้ หลับโทโดนะซึ่งผมไม่รู้ว่าดันเกิดตรงไหนนะตอนนี้นะมันก็เกิดไปทั่วแหละ แต่ผมลงมาแล้วนะครับ เกลือนะ <laughs> ลงแล้วกูเกลือนะไม่ได้หายเลยนะผมซึ่งจะมีทั้งหมด15 wave นะครับผม wave 5ประมาณ wave 5 wave 10 wave 15เนี่ยในทุกๆ5 wave เนี่ยจะมีบอสเกิดขึ้นมา1ตัวนะครับผม wave 5เนี่ยบอสจะง่ายอยู่นะครับ wave 10ก็บอสเนี่ยก็คือบอสตัว atomic ตัวนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวนะไม่เสกไว้ก็เป็นว่า atomic นะครับก็น่าจะ รู้กันอยู่แล้วนะส่วนบอส wave 15เนี่ยจะเป็นตัวโทโดซึ่ง มันค่อนข้างจะบางมากเลยนะแต่ไอ้บอสชาโดนี่โคตรถึกนะ แม่งถึกชิบหายนะคือจะไอ้แอดมินอย่างน้อยแอดมินปรับ damage ขึ้นก็ได้แล้วก็ให้แบบบอสบางลงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันกูตีนานนะ <laughs> กูตีนานขนาดใช้ดาบ atomic ตีไว้มันยังนานเลยนะเว้ยไม่แบบไม่ถึกจริงนะผม ส่วนโทโดแบบ ไปเดียวตายนะตัวโคตรบางเลยโทโดริกินะครับ คือมันเสียเวลาตรงแบบว่าตีชาโดแหละนะไม่ใช่อะไรนะมันนานมากเลยนะชาโดเนี่ย โอเคก็แต่คลิปนี้ผมยังไม่ทำนะคนดูเดี๋ยวไว้คลิปหน้าๆแล้วกันนะผมนะ โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับ พี่กูน้องรัก